ตอนนี้คนไทยต้องการความช่วยเหลือต้องการกำลังใจ คนที่กำลังจมน้ำต้องการการกู้อย่างเร่งด่วนต้องการการกอบกู้อย่างเร่งด่วนคนไทยที่เขาไม่เจอน้ำเขาก็เครียดเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงท่านผู้ชมครับ การแก้ไขสถานการณ์ที่ประชาชนกำลังประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่ในงานในนี้ต้องการความจริงใจใครมีปัจจัยอะไรก็ช่วยกันเถอะครับแต่ก็ดูองค์กรให้ดีๆก็แล้วกัน ท่านผู้ชมครับ อย่าวิตกกังวลอย่ากลัวอะไรตอนนี้เราช่วยกอบกู้สถานการณ์กันก่อนพอน้ำลดน้ำแห้งนะครับ ไปช่วยกันบริจาคเยอะๆผ่านมูลนิธิที่มีชื่อเสียงในการช่วยเหลือกันมาถ้าเขาเปิดรับนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าร่วมกับกตัญญูก็ไปร่วมกับกตัญญูหรือว่าบอเต็กตึงก็ร่วมกับบอเต็กตึงก็ได้หรือที่องค์กรไหนมูลนิธิไหนก็ได้นะครับไปบริจาคสิ่งต่างๆเหล่านี้มีก็คนละตัวสองตัวเยอะๆนะครับลองจินตนาการดูสิครับว่าเขาแช่น้ำอยู่ตั้งนานจะเอาเวลาที่ไหนไปซักและจะเอาเสื้อผ้าที่ไหนมาเปลี่ยน อย่าประมาท จะดีที่สุดนะครับอย่าประมาทเพราะว่าความประมาทนั้นก็ทำให้เกิดการเสียหายบางทีก็อาจจะเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ได้เพราะฉะนั้นบ้านใครที่มีปลั๊กไฟอยู่ที่เตี้ยๆนะครับก็เตรียมสกอตเทปเตรียมดินน้ำมันก็ได้นะครับมันติดตามช่องธรรมดาก็ได้นะครับก็อธิบายจากจุฬามาอธิบายว่าวิธีการทำส้วมทำยังไงวิธีการป้องกันเบื้องต้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราติดตามรับชมสารคดีตามสถานีโทรทัศน์ในประเทศบางช่องหรือว่าในต่างประเทศก็ตามก็จะมีการกล่าวถึงเรื่องของฝีมือหรือว่าน้ำมือของมนุษย์นั่นเองสาเหตุของโลกร้อนที่ทำให้ ภูเขาน้ำแข็งนั้นละลายซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ถูกนำเสนอมาในเชิงของวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็หลายปีมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีที่มีการคาดคะเนว่าโลกร้อนแล้วก็น้ำจะเพิ่มขึ้นในทะเลแต่เมื่อมีน้ำเพิ่มขึ้นก็แน่นอนว่าเมื่อโลกร้อนขึ้นมันก็ทำให้น้ำระเหยเร็วขึ้นเมื่อน้ำระเหยเร็วขึ้นนะครับมันก็กลายเป็นเมฆบนฟ้าลมก็พัดเมฆไปให้กลายเป็นฝนกลายเป็นพายุแล้วก็ไปตกตามที่ต่างๆคราวนี้ ประเทศที่เขามีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ประเทศที่บนภูเขาของเขาเป็นป่าที่ได้รับการดูแลอย่างดีอุดมสมบูรณ์เขาก็จะไม่เจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเหมือนกับที่เราเจอในประเทศไทย ประเทศไทยเรามีกรมป่าไม้นะครับเรามีกรมอุทยานเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการปราบปรามการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติไว้แต่เราก็ไม่สามารถรักษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้ได้ สิ่งหนึ่งถ้าหากว่าเราได้หมั่นติดตามเกี่ยวกับสารคดีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะเห็นว่าพระองค์ท่านนั้นทรงหวงแหนและก็ห่วงใยในเรื่องของป่าไม้ในเรื่องของธรรมชาติแม้กระทั่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ท่านนั้นก็ได้ให้ความสำคัญถึงธรรมชาติที่เรามีอยู่ในประเทศไทยของเรา เพียงแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นที่เห็นแก่ตัวเห็นแต่แก่ผลประโยชน์ได้ทำลายธรรมชาติตัดไม้ทำลายป่าบนภูเขาบนยอดเขา เป็นเหตุให้เกิดแอ่งน้ำเป็นเหตุให้ไม่มีต้นไม้ไม่มีรากไม้ที่จะยึดรากยึดน้ำหรือชะลอน้ำไว้ได้ทำให้น้ำมีการเคลื่อนตัวเร็วลงมาจากภูเขามีเขาเรียกว่าแลนสไลด์หรือว่าดินถล่มนะครับน้ำท่วมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะเดือนสองเดือนนี้นะครับในอนาคตก็จะเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาตอนนี้เราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือใครมีปัจจัยทางด้านการเงินก็บริจาคเงินใครมีข้าวสารอาหารแห้งก็ว่ากันไปใครมีเสื้อผ้าก็เชิญนะครับ
กำลังใจ จากใครเนาะ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครเนาะ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไป ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก กำลังใจ จากใครเนาะ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้า กลๆที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก